มาดูความสำคัญของบรรจุภัณฑ์ ข้อที่ 1 การบรรจุและการคุ้มครองสำคัญไหม ป้องกันการปนเปื้อนต้องมีผลต่อการเก็บรักษาถูกไหม ข้อที่ 2 บ่งชี้ผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์บ่งชี้มีตราสินค้า ชื่อสินค้าวันที่ผลิตรูปแบบการใช้รูปทรงความโดดเด่น ข้อที่ 3 คือบรรจุภัณฑ์มันต้องสร้างผลกำไร บรรจุภัณฑ์ต้องถูก ถูกไหมล่ะ หรือบรรจุภัณฑ์สวย ได้ไหม ได้ปะ บรรจุภัณฑ์สวยงาม มันก็เลยมีขายแบบ refill เครื่องสำอางอ่ะ มันชอบมี refill เพราะอะไร เพราะบรรจุภัณฑ์มันสวยงามมันแพงถูกปะ มันแพงถูกปะ อาจารย์เคยซื้อแป้งตลับหนึ่งอะ แป้งตลับละ 2,000 ค่าตลับ 450 บาท บ้าไปแล้ว แล้วก็ refill 1,000 กว่าบาท อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็คือ บรรจุภัณฑ์ก็สร้างกำไรก็ได้นะ หรืออย่างเช่นอะไร เคยเห็นอะไรไหม บริษัทน้ำทิพย์ไหม น้ำดื่มตาน้ำทิพย์ของบริษัทไทยน้ำทิพย์ของโค้กอะเนาะ น้ำดื่มน้ำทิพย์ขวดเขียวๆอะ มันทำบรรจุภัณฑ์ให้ใช้พลาสติกน้อยถูกไหม ขวดมันก็เล็กก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอย่างเงี้ย เขาก็อ้างว่าอะไร อ้างเพื่อรักโลกถูกไหม แต่จริงๆเป็นการลดต้นทุนได้กำไรเพิ่มอะ ใช่ไหมล่ะ อย่างเงี้ย ต่อไปป้ายฉลาก ป้ายฉลากก็จะมีข้อที่ 1 ป้ายฉลากแสดงตราสินค้า ส่วนใหญ่มันก็ติดกับบรรจุภัณฑ์แหละ ติดกับขวด ติดกับหีบห่อแหละ ข้อที่ 2 ป้ายฉลากแสดงคุณภาพ ประหยัดไฟ 5% 5 ดาว ประหยัดไฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ป้ายฉลากรายแสดงรายละเอียด ส่วนใหญ่ก็มีครบหมดแหละ ถูกไหมล่ะ ใส่อะไรไปบ้าง ใครเป็นคนผลิต วันเดือนปี ข้อมูลทางโภชนาการ กี่กิโลแคลอรี่ ไขมันกี่อะไรอย่างเงี้ย ข้อควรระวังวันหมดอายุ เนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับเรื่องของ products อันนี้โอเคไหมเอ่ย อันนี้โอเคปะ เนาะ ก็จะมีการจำแนกประเภทผลิตภัณฑ์ถูกไหม การจำแนกประเภทผลิตภัณฑ์ สายผลิตภัณฑ์ รายการผลิตภัณฑ์ถูกไหม ตราสินค้า ตราชื่อยี่ห้อ ถูกปะครับ ลักษณะการตั้งชื่อเนาะ แล้วก็แพคเกจจิ้งนะ แล้วก็ตราฉลาก ประมาณนี้เนาะ วันนี้มาเรียนกี่คนเนี่ย มี 9 คนใช่ปะ มี 9 คนเนาะ เข้ามา 9 เข้า กี่คน 8 โอเค นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใส่ชื่อลงไปด้วยเนาะ โอเค เจอกันวีคหน้า